Podcast 100เหตุผลที่เราไม่ได้ล้มเหลวก่อนอายุ 30 เคยรู้สึกไหมครับ ว่าเหมือนถูกนาฬิกาทรายของชีวิตวิ่งไล่ พออายุใกล้เลข 3ปุ๊บคำถามก็พรั่งพรูทำไมฉันยังไม่ประสบความสำเร็จอย่างที่ฝันทำไมคนอื่นเขามีพร้อมกันหมดแล้ว เราถูกสังคมตั้งบรรทัดฐานว่าก่อน 30 ต้องมีบ้าน มีรถ มีเงินเก็บ มีตำแหน่งใหญ่โต ถ้ายังไม่มีนั่นเท่ากับล้มเหลว ใช่ไหมครับ แต่วันนี้เราจะไม่มานั่งนับ100เหตุผลที่ทำให้เราล้มเหลวครับ เราจะมานับ100เหตุผลที่เราไม่ได้ล้มเหลวต่างหาก เพราะคำว่า ล้มเหลว มันเป็นเพียงมุมมองเดียวที่เราเลือกมองตัวเอง ลองมาดูมุมที่ทำให้คุณได้ฉุกคิดว่า แท้จริงแล้วชีวิตในช่วง 20 กว่าๆของคุณนั้น มีแต่กำไร เดี๋ยวเรามาเริ่มนับกำไร 5 หมวดหมู่หลักๆ ที่คุณได้สะสมไว้แล้วก่อนอายุ 30 กันดีกว่า เริ่มที่กำไรจากการเรียนรู้และประสบการณ์ lessons and experiences นี่คือคลังสมบัติที่ประเมินค่าไม่ได้ ลองนับดูว่าคุณไม่ได้ล้มเหลว เพราะคุณได้สิ่งนี้มาแล้ว คุณได้เรียนรู้ว่าการถูกปฏิเสธ rejection ไม่ใช่จุดจบ แต่มันคือการคัดเลือกสิ่งที่ใช่และไม่ใช่ให้คุณ คุณได้รู้จักความสัมพันธ์ที่เป็นพิษ toxic relationships และกล้าที่จะเดินออกมาเพื่อรักตัวเอง คุณได้เปลี่ยนงาน นั่นแปลว่า คุณรู้จักตัวเองมากขึ้น และกล้าที่จะค้นหาสิ่งที่ดีกว่า คุณได้เจ็บปวดจากเรื่องความรัก การเงินหรือความฝัน นั้นสอนให้คุณแกร่งขึ้น เร็วขึ้น และเข้าใจโลกมากขึ้น คุณได้บริหารเงินไม่เป็น และเจ็บตัวมาแล้ว นั่นแปลว่า คุณกำลังจะมีบทเรียนทางการเงินที่ดีที่สุดในวัย 30 คุณได้เริ่มลงมือทำบางสิ่งแล้วมันไม่เป็นไปตามคาด นั่นแปลว่า คุณกล้าหาญกว่าคนที่ไม่เคยเริ่ม ทุกรอยแผลคือบทเรียนที่ไม่มีในตำราเรียน และทุกบทเรียนคือใบเบิกทางสู่ความสำเร็จในอนาคต ต่อด้วยกำไรด้านทักษะและความยืดหยุ่น skills and resilience ร่างกายและจิตใจของคุณตอนนี้เต็มไปด้วยทักษะที่พร้อมจะต่อสู้ครั้งใหม่ คุณได้ฝึกความสามารถในการปรับตัวกับการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ของโลก ไม่ว่าจะเป็นเศรษฐกิจหรือเทคโนโลยี คุณมีความสามารถในการหาข้อมูลและเรียนรู้ด้วยตัวเอง self learning ซึ่งเป็นทักษะที่สำคัญที่สุดในโลกยุคนี้ คุณได้สร้างเครือข่ายไม่ว่าจะเป็นเพื่อนร่วมงาน หรือเพื่อนร่วมทางชีวิต คุณได้ค้นพบว่าคุณอดทนต่อความกดดันและความเครียดได้มากกว่าที่คิด คุณได้เรียนรู้ทักษะเล็กๆ น้อยๆ ที่ช่วยให้ชีวิตคุณง่ายขึ้น เช่น การจัดการเวลาหรือการแก้ปัญหาเฉพาะหน้า ต่อด้วยกำไรด้านความเข้าใจตัวเอง self awareness การรู้จักตัวเองคือความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่ที่สุด คุณได้ค้นพบความสุขที่แท้จริงของคุณ ไม่ใช่ความสุขที่สังคมยัดเยียดให้ คุณได้รู้แล้วว่า คุณคือขีดจำกัดของตัวเอง ทั้งร่างกายและจิตใจทำให้คุณดูแลตัวเองได้ดีขึ้น คุณได้จัดลำดับความสำคัญในชีวิตได้ดีขึ้น รู้ว่าอะไรควรลงทุนเวลาด้วย คุณได้รู้ว่าคุณต้องการคนแบบไหนอยู่ในชีวิตของคุณจริง ๆ และกล้าที่จะตัดคนที่ไม่ดีลง คุณหยุดพยายามเป็นที่รักของทุกคน และเลือกที่จะเป็นตัวของตัวเองอย่างภาคภูมิ ต่อด้วยกำไรด้านเวลาและพลังงาน Time และ Energy สิ่งที่วัย 40 หรือ 50 ไม่สามารถซื้อคืนได้ คือสิ่งที่คุณมีเต็มเปี่ยม คุณมีเวลามากพอที่จะแก้ไขข้อผิดพลาดต่างๆ ก่อนที่จะสายเกินไป คุณมีพลังงานและสุขภาพที่พร้อมจะเริ่มต้นใหม่ได้เสมอ คุณมีความฝันและความกระหายที่ยังไม่หมอดดับ รอให้คุณจุดไฟขึ้นมาใหม่ ต่อด้วยกำไรด้านความเห็นอกเห็นใจผู้อื่น Empathy การเข้าใจผู้อื่นทำให้คุณเป็นมนุษย์ที่สมบูรณ์ขึ้น คุณมีความเข้าใจในคนที่กำลังลำบาก เพราะคุณเคยอยู่ในจุดนั้นมาก่อน คุณสามารถให้กำลังใจคนอื่นได้อย่างจริงใจ เพราะคุณรู้ว่าการลุกขึ้นมันยากแค่ไหน ก้าวสู่เลข 3 ด้วยกำไรที่มี สิ่งที่สำคัญที่สุดเมื่อเรากำลังจะก้าวเข้าสู่หลัก 3 คือการเปลี่ยนคำถาม จากที่เคยถามว่าทำไมฉันถึงล้มเหลว เป็นฉันจะใช้บทเรียนที่มีทั้งบทนี้ สร้างอนาคตที่ดีได้อย่างไร หยุดเปรียบเทียบ โฟกัสที่ความก้าวหน้าของตัวคุณเองในวันนี้กับตัวคุณเองเมื่อวานนี้ นิยามความสำเร็จใหม่ ความสำเร็จของคุณไม่จำเป็นต้องเป็นตัวเลขในบัญชีเสมอไป อาจเป็นความสุขในทุกวัน หรือการมีอิสระในการใช้ชีวิตก็ได้ ขอบคุณกำไรที่ได้มา ลองเขียน100เหตุผลที่เราไม่ได้ล้มเหลว แล้วคุณจะเห็นว่าคุณมีต้นทุนชีวิตที่แข็งแกร่งขนาดไหน ก่อน 30 คือช่วงเวลาแห่งการทดลอง ไม่ใช่ช่วงเวลาแห่งการตัดสิน และไม่มีการทดลองใดที่ล้มเหลว มีแต่การค้นพบว่าวิธีนี้ใช้ไม่ได้เท่านั้น ลองมองไปรอบๆตัวนะครับ ไม่ว่าวันนี้คุณจะอายุ 25 29 หรือ 30 แล้ว คุณไม่ได้ล้มเหลว คุณแค่กำลังสร้างเรื่องราวที่น่าสนใจเพื่อเล่าให้คนอื่นฟังในอนาคต จงภูมิใจกับเส้นทางที่ผ่านมา ภูมิใจกับทุกการตัดสินใจ และภูมิใจกับกำไรทุกอย่างที่คุณได้สะสมไว้แล้ว